หมานอีกแล้วจ้า เห็ดน้ำหมากเนาะ ดอกงามๆ เก็บไปแกงกันนะ นี่สวยมากเลย สวยมากค่ะ นี่อีกดอกนึงจ้า ดอกสวย สวยเลย ดูสิ สวยมาก ทุกคนเห็ดเผาะ คนเห็นไหม นี่ เห็นไหมคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ไข่เห็ดระโงก ไม่ใช่เห็ดเผาะนะเพื่อนๆ เป็นไข่เห็ดระโงก อันนี้มันเป็นเห็ดหาดนะเพื่อนๆ มันเป็นเห็ดหาดที่สวยมากแต่ว่า ไม่รู้ว่าทานได้ไหมนะ ดูดิ เนี่ย เจโยไม่กล้าเก็บไปไปกินหรอก อันนี้อีกเนี่ยเพื่อนๆ เห็ดอะไรไม่รู้ นี่ เห็นไหม นี่ กินได้ไหมอ่ะ ชิ อันนี้เป็นเห็ดน้ำหมาก เพื่อนๆ นี่ เห็ดน้ำหมาก นี่อีกดอกนึง แต่ว่าอันเนี้ยเขาโดนแมลงกินไปแล้วเนาะ นี่ เราก็มาแย่งแมลง อันนี้ก็เห็ดนะคะเพื่อน แต่ว่าเจ๊โยไม่เก็บเนาะ เพราะว่าไม่รู้จักอันเนี้ย เขาจะเป็นคล้ายๆเห็ดกระถิน แต่ว่าไม่ใช่นะคะ เพราะว่าขาเขาจะมีห่วงเนาะ แต่อันเนี้ยกินได้แหละ เพราะว่าเป็นเห็ดน้ำหมาก นี่ค่ะ กินได้ นี่ เป็นเห็ดน้ำหมากเนาะ ทุกคน อันเนี้ย อันเนี้ยกินได้เนี่ย อุ้ยสวยเชียว ดอกสวยมาก กินได้ค่ะอันนี้ เป็นเห็ดผึ้ง ส่วนอันนี้เป็นเห็ดปวกเพื่อนๆ โอ้วันนี้ได้หลายชนิดเลย เป็นเห็ดปวกค่ะนี่ วันนี้ได้เห็ดหลายชนิดเลย